คือคนอื่นไม่รู้นะ สำหรับผมเนี่ย ผม เขียนการ์ตูนเนี่ยมันจะมีแก๊ก หมายถึงว่าเป็นมุกในการเขียนการ์ตูนใช่ไหมครับซึ่งมันต้องใช้เวลาในการคิด ซึ่งแก๊กในโลกนี้มันมีอยู่ไม่มากหรอก ผมคิดว่าผมใช้มันหมดไปแล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็ผมจะเริ่มซ้ำการ์ตูนจะเริ่มซ้ำแก๊กจะเริ่มซ้ำผมรู้สึกว่ามันเริ่มซ้ำ ผมก็เลยคิดว่า ละอายอะ ในการที่จะทำงานซ้ำๆมือก็ไม่เหมือนเดิม สมองก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับคือมันไม่ฉับไวมันไม่คมคือ เราไปเปิดดูการ์ตูนเก่าๆที่เราเขียนมานะครับ ผมยังทึ่งตัวเองว่าเขียนได้ยังไง ทำไมเก่งขนาดนั้นผมว่าถ้าถึงจุดนั้นน่ะแสดงว่าเรานี่เริ่ม drop แล้ว ใช่ไหมครับก็เหมือนนักมวยอ่ะ ขึ้นชก ตอนหนุ่มๆมีพละกำลังใช่ไหมครับก็น็อกคู่ต่อสู้อะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอนานๆนี้ก็จะต้อง อ่อนแรงเป็นธรรมดาใช่ไหมครับซึ่งผมไม่อยากที่จะโดนน็อกคาเวทีใช่ไหมครับก็คิดว่า ทบทวนตัวเองสักครั้งหนึ่งดีไหม ในช่วงที่มันกำลังพอที่จะ สังคมยังยอมรับได้อยู่คือดีกว่าคนอ่านแล้วก็เบื่อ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 แล้วก็ตกไปใช่ไหมครับอันนี้มันคงเกี่ยวกับว่าเศรษฐกิจด้วยนะ คือผมไม่ได้มีอาชีพเขียนการ์ตูนอย่างเดียวเป็นหลักใช่ไหมครับผมมีบริษัทของผมผมมีอะไรต่ออะไรผมทำรายการทีวีอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับซึ่ง ผมไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรในช่วงปลายๆของชีวิตผมก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ ไม่เดือดร้อนอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ ทั้งเมียทั้งลูกก็เป็นห่วงด้วย ในเรื่องของการเมือง ใช่ไหมครับเพราะมันก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรในการเขียนการ์ตูนการเมือง ซึ่งผมอาจจะคิดว่าไม่เสี่ยงแต่ว่า ครอบครัวก็คิดว่าเสี่ยง เขาก็ไม่ค่อยสบายใจกันเขาก็มีความสุขในการที่ผมไม่เขียนมากกว่าใช่ไหมครับ